น้ำแข็งใสแบบสมัยก่อนนะครับ
ครับ
สมัยเด็กๆเรากิน
โบราณเนาะ
ครับโบราณ
ปู่ย่าตายายเรา
สมัยก่อนตอนอายุผม สิบสี่สิบห้าก็เอ้ยโอ้ เจ็ดแปด
เมื่อก่อนตาขายอยู่กรุงเทพ ใต้ใต้สะพานแขวนภูมิพลน่ะ สามสิบปี ตอนสิบหกขายอยู่ตากสินแปดโรงเรียนใหญ่อ่ะ เรามาซื้อบ้านอยู่นี่
ของผมเอาสีแดงนะวันนี้วันวาเลนไทน์ นี่แดง น้องน้องเลี้ยงพี่ใช่ไหมขอบคุณมากนะ นี่นะครับวาเลนไทน์ ว้าว
อันนี้บอกบอกรักแฟน
ครับ
บอกรักลูก
โอ้ น่ากินมาก สูตรโบราณนะครับอันนี้น้องเขาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับนั่นนั่น
บางคนก็ถ่ายถ่ายรูปไปให้ลูกดู ลูกไม่เคยเห็นด้วย บางคนก็นั่งรถถ่าย
แต่หาดูยากนะที่เป็นโต๊ะ
ใช่
ใส่แบบเนี้ย
ใส่นี่ เมื่อก่อนแล้วก็ไม่มีตู้ไม่มีถังน้ำเย็นใช่ไหมเอาแกบ
แกบหมกแกบเนาะ
เออหมกแกบสมัยก่อนนะหมกแกบไว้
ใช้ทีก็เอามาล้าง
<laughs> จุ่มทีก็ล้างอะไรทีสมัยก่อน เอาเองเอาสีแดงเหรอ วาเลนไทน์อุ้ย ครับ กันนะครับ
สมัยก่อนเนาะหมกแกบ ถ้าจะขายก็มาล้างล้างล้าง
โอเค
ดีไม่ต้องทอนอร่อยเนี่ย
ลองชิมดูปอนมันจะเป็นยังไง
แค่ติดตาเนาะ แต่ตาได้นะ ได้เมื่อกี้เขาตามถนนให้แก้วละร้อยก็มี
วันนี้วันมา
ไม่ได้แล้วไงเดี๋ยวนี้
ได้ขอทำบุญไปด้วยนะบางทีได้สี่ห้าร้อยวันนึงอ่ะ
แล้วมีมีลูกหลานที่ว่าจะทำต่อไหมเนี่ย
เพราะว่านั่นนะลูกมีลูกสาวสามคนน่ะ
ไป ไปละ
แต่งงานไปสองเรียนอยู่วัดเกียรตินะคนน่ะ
ไปแล้วนะครับ
ลูกสาว
มันไม่เห็น ก็ยัง อืม เย็นชื่นใจแก้ร้อนนะครับ อืม อืมแบบ โอเค ปิดจัก